ดีค่ะวันนี้นะเราพามาเที่ยวตลาดเช้าตาคลีนะคะ อันนี้ตลาดตาคลีเอ่อตรงทางรถไฟนะคะ ตอนเช้าๆเนี่ยจะบอกว่าคนเยอะมากแล้วก็อาหารอร่อยมากเนี่ยค่ะเขามีอาหารแบบว่าเป็นถุงๆขายด้วยอร่อยนะร้านเนี้ยเป็นหลายสิบปีมากกี่ปีแล้วเนี่ยหนู เป็นสิบยี่สิบสามสิบปีประมาณเนี้ยนะเราเจอกันแบบว่าบ่อยมากสมัยก่อนเนาะเราจะมาซื้อประจำแต่ช่วงนี้เราก็ห่างหายเข้าไปเลย ที่นี่นะคะ ตลาดเช้ามันมีอาหารเยอะมากจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครมาตาคีนะ หาอะไรกินเช้าๆ ต้องมาตลาดบนเลยค่ะ ตลาดทางรถไฟนะ จะบอกว่าทุกอย่างเลยค่ะ อาหารอร่อยทุกอย่าง
ถ่ายใกล้ๆเลยเนี่ย ซูมใกล้ๆเลยนี่ปลาร้าลอย
นี่โอ้โหนี่ปลาร้าหล่นค่ะ คุณขานี่มีทุกอย่างค่ะดูค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า
น้ำพริกกะปิค่ะ
น้ำพริกกะปิก็น่ากินทุกอย่างค่ะ
ของทอด
ของแบบเนี้ยเนี่ยขายดีมากๆนะเขาทำอย่างเงี้ยเขาขายหมดทุกวันนะ
ไปย่าง
เพราะว่าใครๆเขาบอกว่าอร่อยมากๆเลย
จ้าเนี่ยถ่ายไปเลยป้าแตอยู่เนี่ยข้างล่างอ่ะลูก
นะ มี อ๋อเขาชื่อว่าน้ำพริกป้าแตนะคะ เนี่ยชื่อเหมือนพี่สะใภ้เราเลย
จ้า
แต่รับรองค่ะว่าอร่อยจริง ๆ ค่ะ ถ้าเกิดใครผ่านมาตาคีแล้วก็อยากจะทาน
ขนมนี่ก็อร่อยอร่อยที่สุดในตาคลีเลย
ของอร่อยก็มาได้เลยตอนเช้าๆนะคะ ส่วนพวกผักนะคะ ก็จะมีผักของชาวบ้านเนี่ยเอามาเอามาขายกันเลย ก็คือเป็นผักธรรมชาติมากๆอะค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะหากันมาเองไม่ว่าผักเขาก็จะเอาตามที่บ้านนะคะเขาไม่ได้ไปหาซื้อกันนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดมานะว่างมาตาคลีนะคะ อย่าลืมนะ ตลาดทางรถไฟตาคลีค่ะนี่ค่ะ อันนี้สถานีรถไฟนะคะ มาแวะมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ ใครผ่านมาก็แวะกันได้สวัสดีค่ะ